หัวข้อสุดท้ายคือเรื่องแรงดึงดูดระหว่างมวล กฎความโน้มถ่วงสากลบอกเอาไว้ว่า วัตถุใดๆก็ตามในจักรวาลนี้จะดึงดูดวัตถุอื่น ด้วยแรงที่เป็นไปตามสมการนี้ค่ะ นี่เลย แรงดึงดูดระหว่างมวลจะมีค่าเท่ากับค่าคงที่ G คูณกับมวลทั้งสอง แล้วก็หารด้วยระยะห่างระหว่างมวลทั้งสองยกกำลังสอง นี่เลย นี่คือขนาดของแรงดึงดูดระหว่างมวล วัตถุทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่จะดึงดูดซึ่งกันและกันเสมอ อ่ะทุกคนลองดูรูปนี้ครูซูมเข้าไป ดาวเคราะห์ A กับดาวเคราะห์ B วางห่างกัน มันจะออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน โดยที่ดาวเคราะห์ A ดึงดูดดาวเคราะห์ B และดาวเคราะห์ B ก็ดึงดูดดาวเคราะห์ A เมื่อกี้ฟังทันไหมคะ A ดึง ดูด B ในขณะเดียวกัน B ก็ดึงดูด A แสดงว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลเนี่ยเป็นแรงคู่กริยาปฏิกิริยา โดยที่ถ้าเป็นไปตามสมการเมื่อสักครู่นี้ที่ครูไฮไลท์ไปเนี่ย R คือระยะห่างระหว่างวัตถุทั้งสอง เวลาที่เราจะหาว่าวัตถุทั้งสองมันอยู่ห่างกันเท่าไหร่เนี่ย ให้เราวัดจากจุดศูนย์กลางของวัตถุทั้งสองเลยนะคะ โดยค่า G ใหญ่ที่เป็นค่าคงที่เนี่ย มันเรียกว่าค่าคงที่โน้มถ่วงสากลได้จากการทดลอง จะมีค่าประมาณ หกจุดหกเจ็ด คูณสิบ กำลังลบสิบเอ็ด นั่นเอง อ่ะ ทีนี้ประโยคนี้คืออะไร อ่ะ ลบอันนี้ก่อน ประโยคนี้น่าสนใจมาก แรงดึงดูดระหว่างมวลเท่ากับแรงโน้มถ่วงและเท่ากับน้ำหนัก ถ้าเกิดฟังหัวข้อก่อนหน้านี้มาเนี่ย ทุกคนจะเริ่มจำได้แล้วว่าแรงโน้มถ่วงกับน้ำหนักน่ะมันเท่ากัน เออ แรงโน้มถ่วงกับน้ำหนักมันเท่ากันได้ยังไง ทุกคนลองดูฝั่งนี้ อ่ะ ครูซูมเข้าไปรูปนี้นะคะ ลูกศรสีขาวๆที่มีทิศพุ่งเข้าที่จุดศูนย์กลางของโลกเนี่ย เราเรียกมันว่าสนามโน้มถ่วง สนามโน้มถ่วงคืออะไร ทุกครั้งที่เราพูดถึงคำว่าสนาม ให้ทุกคนนึกถึงอาณาบริเวณ นึกถึงอำนาจ นึกถึงออร่าอะไรบางอย่างที่มันแผ่ออกมารอบๆโลก สนามโน้มถ่วงโลกก็คือออร่าที่แผ่ออกมารอบๆโลก อะไรก็ตามวัตถุอะไรก็ตามที่อยู่ในสนามจะถูกแรงกระทำ ไล่แบบนี้เลยนะ สนามถ้าอยู่ในสนามจะถูกแรงกระทำ และเมื่อถูกแรงกระทำก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง เนื่องจากมันเป็นสนามโน้มถ่วง ก็เลยถูกแรงโน้มถ่วงกระทำ แล้วก็เคลื่อนที่ด้วยความเร่งโน้มถ่วง นั่นเอง คนสัตว์สิ่งของหรือลูกแอปเปิลในภาพเนี่ย อยู่ในบริเวณสนามก็เลยเคลื่อนที่ด้วยความเร่งโน้มถ่วง ก็คือเท่ากับค่า G นะคะ พอเราแทนเข้าไปในสมการการกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันแล้วเนี่ย วัตถุมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่ากับ G ก็เปลี่ยน A เป็น G แล้วเราตั้งชื่อใหม่ เราเรียกแรงอันนี้ว่าน้ำหนัก ก็เลยเปลี่ยนจากตัวแปร F ให้เป็นตัวแปร W ที่มาจาก weight ที่แปลว่าน้ำหนัก น้ำหนักก็เลยเป็นแรงโน้มถ่วงนั่นเอง อ่ะ ตัวแรกเลย น้ำหนักก็เลยเป็นแรงโน้มถ่วงที่พูดไปหลายครั้งแล้วเนาะในหัวข้อที่ผ่านมา ทีนี้แรงโน้มถ่วงมันมีหน้าที่อะไรอ่ะ มันทำให้ลูกแอปเปิลตกลงมาที่ผิวโลก ใช่ไหมคะ มันทำให้ลูกแอปเปิลไม่ลอยละล่อง แรงดึงดูดระหว่างมวลก็เช่นเดียวกัน แรงดึงดูดระหว่างโลกกับแอปเปิลเนี่ย โลกมันออกแรงดึงดูดแอปเปิลให้ร่วงลงมา เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลเท่ากับแรงโน้มถ่วง และเท่ากับน้ำหนักนั่นเอง โดยที่มันเป็นแรงชนิดที่ไม่จำเป็นต้องสัมผัสกันด้วยนะ ไม่เหมือนกับแรงเสียดทานที่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการมีมีการสัมผัสกันที่ผิวสัมผัส แต่ว่าน้ำหนักแรงโน้มถ่วงแรงดึงดูดระหว่างมวลเนี่ยจะกระทำกับวัตถุทั้งหมดเลยที่ถึงแม้จะไม่สัมผัสกันก็ตาม ไม่ต้องสัมผัสก็โดนแรงกระทำได้นะคะ อ่ะอันนี้ครูเสริมเกร็ดความรู้นิดหนึ่ง ถ้าสมมุติครูให้ทุกคนลองหาซิว่าแรงดึงดูดระหว่างโลกกับตัวนักเรียนน่ะเป็นเท่าไหร่ โดยที่ครูก็ไม่ได้บอกว่ามวลของโลกเป็นเท่าไหร่ ครูไม่ได้บอกเลย ไม่ได้บอกรัศมี ไม่ได้บอกระยะห่างระหว่างโลกกับตัวนักเรียนด้วย แต่สมมุติให้นักเรียนยืนอยู่ที่ผิวโลกเนี่ยแหละ ไม่มีข้อมูลมาให้แบบนี้ นักเรียนจะหาแรงดึงดูดระหว่างมวลโลกกับมวลนักเรียนได้ไหม คำตอบก็คือหาได้นะคะ เพราะว่าอะไร นักเรียนก็เอาน้ำหนักของนักเรียนมาตอบสิ เพราะว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลมันมีค่าเท่ากับน้ำหนัก มันมีขนาดเท่ากับน้ำหนัก นั่นเองนะคะ โอเค มาดูแบบฝึกหัดกัน มีแค่สองข้อ ข้อแรก ให้หาแรงดึงดูดระหว่างมวลสองอันนี้ นั่นก็คือตัวยีราฟกับตัวหมีแพนด้า คือคำว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลมันมันอาจจะไม่ได้ดูดเข้าหากันเหมือนประจุบวกประจุลบขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันก็จะมีแรงขนาดเล็กๆกระทำต่อกันอยู่ดีนะคะ อ่ะ ลองหากันเลย แทนค่า ค่า G เป็นค่าคงที่ หกจุดหกเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบสิบเอ็ด แล้วก็แทนค่ามวลของวัตถุทั้งสอง อยู่ห่างกันเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งเมตร ยกกำลังสอง อืม คำนวณออกมาจะได้แรงดึงดูดระหว่างตัวยีราฟกับหมีแพนด้าเนี่ย เท่ากับเท่านี้ แต่ว่าเราตอบในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนาะ เราก็เลื่อนจุดนิดนึง เป็น เก้าจุดสามสี่ คูณ สิบ ยกกำลัง ลบเจ็ด นิวตัน นะคะ ยีราฟดึงดูดหมีแพนด้า ก็เท่านี้ หมีแพนด้าดึงดูดยีราฟก็เท่านี้เช่นเดียวกัน ต่อมาข้อที่สองบ้าง โลกกับนก ให้หาสนามโน้มถ่วง อืม สนามโน้มถ่วงเมื่อกี้เราพูด เราพูดไปในหน้าสไลด์ที่แล้วเนาะ คือถ้าเกิดอยู่ในสนามจะถูกแรงกระทำ และเมื่อถูกแรงกระทำจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง พอเป็นสนามโน้มถ่วงแล้วเนี่ย เราจะใช้ตัวแปรเป็นตัว G เช่นเดียวกับความเร่ง จากความสัมพันธ์หน้านี้นะ เห็นสมการนี้ไหมคะ เรายกลงมาเลย นักเรียนจะได้ว่าแรงดึงดูดเท่ากับก้อนนี้ ซึ่งเป็นสมการของแรงดึงดูดระหว่างมวล แล้วก็ไปเท่ากับน้ำหนักก็คือ เอ็ม จี อ่ะครูสมมติให้ เอ็ม หนึ่ง เป็นมวลนกและ เอ็ม สอง เป็นมวลโลก ถ้าอย่างนั้นน้ำหนักก็ต้องแทนด้วย เอ็ม หนึ่ง เพราะว่าเป็นน้ำหนักของนกนะคะ โอเค สนามเนี่ย ถ้าอยู่ใกล้สนามเข้ม สนามโน้มถ่วงก็จะมีค่าเยอะ แต่ถ้าเกิดอยู่ไกลจากผิวโลกออกไป ยิ่งไกลมาก สนามก็ยิ่งอ่อนลง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าลดลงนั่นเอง จากสมการตรงนี้ คู่นี้ครูตัด เอ็ม หนึ่ง เพราะว่าตัดได้ทั้งสองข้าง เราจะได้ G เท่ากับ G ใหญ่ เอ็ม สอง หารด้วย R กำลังสอง นี่คือค่าของสนามค่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าสมการมันเป็นยังไง สมการก็คือสนามโน้มถ่วงณตำแหน่งที่นกอยู่เนี่ย มันจะแปรผกผันกับระยะ นั่นก็คือถ้ายิ่งอยู่ห่างสนามก็ยิ่งมีค่าน้อยนั่นเองโลกมีมวลเท่านี้ และอยู่ห่างกันเท่ากับ เท่านี้ อย่าลืมยกกำลังสอง เรียบร้อยแล้วเราจะได้ว่า ณ บริเวณที่นกอยู่น่ะ มีสนามเท่ากับอ่ะ แล้วก็จัดรูปต่อ ได้ หก นะคะ ต่อมาข้อ B boy หาน้ำหนักของวัตถุที่ตำแหน่งนั้น แน่นอนว่าถ้าฟังในหัวข้อที่สองคือเรื่องมวลกับน้ำหนัก ทุกคนน่าจะพอจำได้ว่ามันต่างกัน มันไม่ใช่ตัวเดียวกัน มวลจะมีค่าคงที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามจะมีค่าเท่าเดิม แต่น้ำหนักจะมีค่าไม่เท่าเดิม ถ้าเกิดอยู่ใกล้ผิวโลก น้ำหนักก็จะเยอะ แต่ถ้าเกิดยิ่งอยู่ไกลออกไปห่างจากแรงโน้มถ่วงมากเท่าไหร่ น้ำหนักก็จะน้อยลง และมีโอกาสเป็นศูนย์ด้วยซ้ำในบริเวณที่มันไม่มีแรงอะไรกระทำเลย ดังนั้น ข้อ B กับข้อ C มันจะไม่เหมือนกันนะ ข้อ B หาน้ำหนักใช่ไหม น้ำหนักก็มวลคูณกับความเร่ง ณ ตำแหน่งที่นกอยู่มีความเร่งโน้มถ่วงเท่ากับ หก และนกมีมวล สอง กิโล เพราะฉะนั้น ณ ตำแหน่งที่นกอยู่นกจะมีน้ำหนัก สิบสอง นิวตัน และข้อ C มวลเนื่องจากมีค่าเท่าเดิมตลอด ก็ตอบ สอง กิโลกรัม